ก้มหน้าลงไปครับ เฮ้ยทำไมคุณไม่ก้มครับก้มหน้าลงไปครับ อ้าว
เฮ้ย คนมาสายอะออกมานี่ดิ
เอาเร็วเร็วเร็ว ทำไมแต่งตัวไม่ถูกระเบียบเหมือนเพื่อนครับ
ไม่มีเสื้อครับ เสื้อซักอยู่
อ้าวเพื่อนไม่บอกเหรอครับ อ้าวเป็นใบ้เหรอฮะ
บอกครับ
เป็นไรก็พูดไป
แล้วทำไมถึงมาสายครับ
รถติดครับ
รถติดอ้าวถ้ารถไม่ติดแล้วจะมายังไงล่ะครับ อ้าวตลกตลกเหรอ
คิดไม่ได้อะ
ไปไปงั้นคุณไปตีกลองเลยให้เพื่อนมาเต้น
ชัก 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 ชิ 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 ชิ
อย่ายุกยิกสิอย่าอย่าก้มหน้าลงไป อยู่เฉยๆสิ
นี่ ตั้งมือ ตั้งมือ
เอ้า ขอเชิญน้อง วี ไอ พี เทพซ่าลิซ่าออกมาน่ะเร็ว เร็วดิ
อยากดูอะไรหนุกๆอ่ะ เตดูได้ป่ะ เต้นได้ป่ะ อ๋อเต้นได้เหรอ เอาเพื่อนลองร้องเพลงให้เพื่อนเต้นหน่อยสิ
รถไปมอเว้ยรถมอ รถมอสามสี่รถเมมอรถเมมอรถเมมอเร่งจนตองอรถเมมอเหล็กมันเสีย เร่งไปเร่งมามันก็เสียวนะเฮีย มันก็เสียวนะเฮียโอ้ยอารมณ์เสียรถเมมอรถเม
พอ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 ไม่เอาไม่เอา โอ้เต้นไม่หนุกเลย โอ้ เด็กน้อยแถวบ้านยังเต้นมันกว่านี้อีก ไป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 หาพี่เทนไปแม่ก็เทนไปออกไปดิเร็วดิไป ไป
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป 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 จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ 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 จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ